รวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลโดยแกนนำก็คือพรรคก้าวไกลโอเคละผ่านฉลุยด้วยคะแนน313 คะแนน8พรรคการเมืองนะด่านต่อไปก็คือสว
ใช่ ต้องได้ 376
จะยกมือให้ คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ทีนี้มันก็มีประเด็นตรงที่ว่ามีบางกลุ่มที่อยู่ใน
ค่ะ
การเมืองเนี่ยเขาบอกว่าเรา เป็น สมาชิกของพรรคการเมืองเราควรจะยกมือให้ คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
อันนั้นแปลว่าเขาเนี่ยต้องการจะบอกว่าสวไม่เกี่ยว พวกเขานี่แหละถ้าจะให้คุณพิธาได้เป็นนายกก็ต้องพวกเขานี่แหละ
เขาที่ว่าเนี่ยมีคะแนนเสียงสักกี่เสียง
อันนี้พี่ว่าไม่ถึง63
คิดว่าไม่ถึง63
ไม่ถึง63อย่างแน่นอน
ซึ่งมันต้องใช้ทั้งหมด66
คือเขายังขาดอีก63
63นะตอนนี้ได้มาอีก3ก็ต้องตัดออกไป คิดว่าเสียงไม่พอนะ
ไม่พอค่ะ376นี่ยากมากเพราะฉะนั้นถ้าเราฟังดูนะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เขาให้เกียรติ
ครับ
ในการที่จะให้พรรคก้าวไกลตั้ง แต่ถ้าเกิดพรรคก้าวไกลตั้งไม่ได้แล้วเพื่อไทยลุกขึ้นมาตั้งเขาไม่ผิดนะ ว่าเขาไม่ได้นะเพราะรอบที่แล้วนั้นจำนวนสสที่เยอะที่สุดคือพรรคเพื่อไทยนะ ไม่ใช่พรรคพลังประชารัฐนะ
เดี๋ยวนะถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยจัดตั้ง นั่นก็แปลว่าก้าวไกลเนี่ยต้องไปเป็นฝ่ายค้านอย่างนั้นน่ะสิ
ถ้าสมมติว่าเพื่อไทยเขารวมได้251เสียง เขาไม่ต้อง376นะ
อาจารย์เชื่อว่าเขารวมได้ก็แปลว่าจะต้องมีอีกหนึ่งพรรคเนี่ย
มันก็ต้องมีพรรค
จีบเข้ามาไปจีบเขา
ที่ตอนนี้อยู่ที่จะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยต้องกลับมาอยู่กับเพื่อไทย
พลังประชารัฐหรือภูมิใจไทย
ก็เป็นไปได้ทั้งสองพรรคแหละ ภูมิใจไทยเนี่ย คุณเนวินพูดชัดเจนนะ ว่าคุณอนุทินไม่เคยมีปัญหากับเพื่อไทย
ใช่ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ย ลุงป้อมเองก็ไม่ได้มีความชัดเจนว่าจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกัน คำว่าไม่มีลุงไม่มีอาเราไม่มีเราเนี่ยไม่ใช่เป็นของเพื่อไทยนะเป็นของก้าวไกลเขา
แต่คุณอนุทินกับคุณเศรษฐาเขาฟาดกันอยู่นะ
คือการฟาดด้วยการด่ากันเนี่ยมันยังง่ายกว่าการเปลี่ยนจุดยืนนะ
อาจารย์มองว่าไปได้นะร่วมกันได้นะ
อ้าว เราด่ากันเราขอโทษกันได้ไหม
ได้
แต่การเปลี่ยนจุดยืนนี้มันต้องบอกให้ประชาชนนะว่าทำไมถึงเปลี่ยน
ยากครับมันตบัดสัตว์เลยนะ
เพราะฉะนั้นที่เขาอาจจะด่ากันบ้างอะไรกันบ้างมันยกโทษขอโทษกันได้ ลุงตู่กับพี่เครายังคืนดีกันได้ ขนาดท้ายิงกันไหน
<laughs>
ก็ยังคืนดีกันได้เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าคุณเศรษฐากับคุณอนุทินเขาจะเฉ่งอะไรกันเขาก็คืนดีกันได้ไม่ใช่ยากเย็นเข็ญใจอะไร
แล้วฟังคุณทักษิณที่ออกคลับเฮาส์แล้วเป็นยังไงบ้าง
เขาก็บอกว่าให้โอกาสก่อนทุกคนเคารพตรงนี้ต้องให้โอกาสก้าวไกลก่อนแต่ถ้าเกิดก้าวไกลตั้งได้เป็นสำเร็จนั้นมันก็ไม่ได้เป็นการผิดมารยาทแต่อย่างใด คือถ้าแย่งจัดตอนนี้ผิดมารยาท
ครับ
แต่การที่ปล่อยให้เบอร์หนึ่งจัดไปก่อนแล้วเบอร์หนึ่งจัดไม่ได้แล้วก็เลยลุกขึ้นมาจัดไม่ถือว่าผิดมารยาท
ไม่ถือว่าผิดถือว่ามาตามในครรลอง
ใช่
ก็แปลว่า
เพราะว่าเขาไม่ได้วางไว้ว่าพรรคที่ได้ที่หนึ่งต้องเป็นรัฐบาลเขาวางไว้ว่า พรรคไหนรวบรวมเสียงได้เกินกว่ากึ่งหนึ่ง นะของรัฐสภา
โอ้ยอย่างนี้เปอร์เซ็นต์ที่การแก้ไขหรือยกเลิก กฎหมาย112เนี่ยก็อาจจะถูกลอยแพสิครับ
ถ้าสมมุติว่าก้าวไกลไม่ได้เป็น เราจะเพิ่งลอยแพนะ สมมุติอันนี้พี่สมมุติ
อะไรฮะโอ้โห อยากรู้แล้ว
ถ้าก้าวไกลเขาอยากจะเป็นนายกจริงๆเขาอาจจะออกมาแสดงปฏิญญาก็ได้ว่า เราจะขอเป็นรัฐบาลเมื่อประชาชนและหลายๆพรรคการเมืองที่มาร่วมกับเราไม่สบายใจเรื่อง112ดังนั้นในสมัยที่เรากำลังจะบริหารประเทศ4ปีนี้เราขอปฏิญญาว่าเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับ กฎหมายมาตรา112
อ้าวแล้วเด็ก3นิ้วทำยังไงอ่ะ
ก็ไปถามกันเอาเองละกันตรงนี้
อ้าวคุณ อดีตเคยใช้เอกสิทธิ์สสไปประกันตัวให้เขาแล้วคะแนนเสียงที่มอบให้ก้าวไกลเนี่ยเด็กกลุ่มนี้เท่าไหร่
เขาก็ไปบอกเด็กสิ น้องๆ ส้มลูกพ่ออยากให้พ่อเป็นนายกไหมถ้าอยากให้พ่อเป็นนายกนะลูกก็ต้องทำใจ
ก็เหมือนกับตอนที่ประกาศมาว่าทีแรกจะยกเลิกคุณช่อคุณอนาธรก็คือบอกว่ายกเลิกหลังๆมาอ่อนลง มันยกเลิกยังไม่ได้แก้ไขก่อนแล้วกัน
เพราะฉะนั้นรอเวลาอะไรมาอย่าลืมนะ ไม่รู้ตอบลืมไปได้อย่างมีคนคนหนึ่งในพรรคเขาบอกว่า16ปีเขารอได้
คนคนนั้น <laughs>
เพราะฉะนั้น เมื่อ4ปีนี้มันยังไม่ได
ค้รับ
นะแล้วคราวหน้าเนี่ยถ้าเกิดบริหารประเทศดี อาจจะได้300กว่าเสียงโดยไม่ต้องไปรออะไรเลยอ๋อและอีกอย่างหนึ่งพอหมด5ปีนี้สวไม่มีสิทธิ์แล้วนะคะ
อ๋ออันนี้ต้องบอกด้วยนะทำความเข้าใจว่าสวเนี่ยจะหม
พอครบ5ปีเขาหมดสิทธิ์ในการจะโหวต
ดสิทธิ์นะ
นายก
อายุหมดสวรอบชุดนี้นะ
สว7 ปีแต่ว่าเขานี่มีสิทธิ์โหวตนายกได้แค่5ปี
ไม่ใช่ว่าสวจะอยู่ไปนิรันดร์นะ
ไม่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเขาอยู่ครบ4ปี
ครับ
แล้วก็เขาบริหารดี คะแนนเขาอาจจะเยอะขึ้นแต่ในขณะเดียวกัน เขา ตอนนั้นแค่ได้ครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรเขาไม่ต้องง้อสวเพราะสวไม่มีสิทธิ์แล้ว